สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมลพภวภูตานนท์ในรายการเกษตรศาสตร์นำไทย รายการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งใจผลิตขึ้นเพื่อถ่ายทอดผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยตลอดจนสาระความรู้ต่างๆให้กับท่านผู้ชมครับ เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบห้า พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ทางรายการเกษตรศาสตร์นำไทยจึงใคร่ขอนำเรื่องราวของพระองค์ท่าน ซึ่งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้กับชาวรั้วนนทรีของเรามานำเสนอครับ
นับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลย์สิริราชสมบัติตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นต้นมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจใหญ่น้อยเป็นจำนวนมาก เพื่อบำบัดทุกข์และบำรุงสุขของทวยราษฎร์ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาญาณอันล้ำเลิศ และพระวิริยะอุตสาหะอย่างแรงกล้า พระราชกรณียกิจเหล่านี้เกี่ยวข้องกับโครงการพระราชดำริ และโครงการพระราชประสงค์จำนวนมากที่ได้ทรงริเริ่มขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากและความลำบากในการดำรงชีวิตของพสกนิกรทั่วทุกหนทุกแห่ง
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองนั้นก็ได้ก่อได้ได้ สถาปนาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับแล้วก็ ก่อนรัชสมัยของพระองค์ท่านเพียงสามปีนะครับ แต่ด้วยพระราช พระมหากรุณาธิคุณ และพระกรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวต่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพราะนั้นก็ทรงมี พระราชกรณียกิจและกิจกรรมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นก็ได้ มีต่อเนื่องแนบแน่น กันมาตลอดนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับเมื่อครั้งยังทรงพระ อิสริยศเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช โดยโดยเสด็จสมเด็จพระบรม โอรสาพระบรมเชษฐาธิราชนะครับรัชกาลที่แปด เพื่อเสด็จทอดพระเนตร กิจการทำนาที่บางเขนแล้วก็ทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในด้านของการบำรุงขวัญให้แก่เกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปนั้นพระองค์ก็ได้ทรงเสด็จมางานเกษตร เกษตรแห่งชาติซึ่งจัดเป็นปีที่สองของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พระองค์ได้เสด็จด้วยพระองค์เองนะเป็นทางการแล้วก็มาทรงเปิดงานมาเยี่ยมมา ชมกิจการต่างๆ ในด้านของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและอาหารของประชาชนเนี่ยก็ได้ทรง ปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายประการนะครับเช่นในด้านของ การ ปล่อยนะครับนำปลาหมอเทศซึ่งพระองค์ได้ทรงเลี้ยงอยู่ในบ่อที่สวนจิตครับนำมาปล่อยในในบ่อที่ เสกราบางเขนคือด้านหน้าของหอประชุมในปัจจุบันนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นะครับก็ได้เสด็จมาปลูกต้นนนทรีนะครับที่ริมสระน้ำหน้าหอประชุม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จำนวนถึง เก้าต้นแล้วก็หลังจากทรงปลูกต้นไม้แล้วเนี่ยก็ได้เสด็จทรงดนตรีร่วมกับวงดนตรีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในหอประชุมนะครับ หลังจากวันนั้นนะครับท่านพระองค์ท่านก็ได้มีได้พระราชทานพระราชวโรกาสมาทรงดนตรี กับนิสิตวงดนตรีของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วง เค ยู Band เนี่ยเป็นประจำเกือบ ไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะครับแต่ครั้งสำคัญครั้งหนึ่งคือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ได้โปรดเกล้าให้นิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็คณาจารย์เนี่ย ไป ที่พระพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิตนะครับแล้วก็ทรงดนตรีและวันนั้นก็ได้ทรงเพลงพระราช พระราชทานเพลงพระราชพระนิพนธ์เพลง เกษตรศาสตร์นะครับเป็นครั้งแรกซึ่งถือเป็นเพลงที่ สี่สิบสอง ที่ทรงพระราชนิพนธ์ให้เป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับและนอกจากนั้นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สมควรจะนำมากล่าวด้วยความปิติยินดี ได้แก่การที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถได้ทรงพระราชทานความไว้วางพระราชหฤทัย ให้ โดยมีพระบรมราชานุญาตนะครับให้สมเด็จเจ้าฟ้า พระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์นะครับเสด็จมา ศึกษาระดับปริญญาตรีณคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ใน พระราชวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะ ทรงมีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบห้า พรรษาในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า และในโอกาสที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะมี ครบ หกสิบ ปีวันสถาปนา ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผมในนามของสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณาจารย์ พนักงาน นิสิต ทั้งนิสิตปัจจุบันและนิสิตเก่า ขอ พระราชทานพระราชโอกาส ถวายพระพร ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จง อภิบาลคุ้มครองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงพระเกษียณสำราญ มีพระชน มายุยิ่งยืนนาน สถิตสถาพรเป็น ร่มเกล้าของชาวเกษตรและประชาชนชาวไทย ทั้งหลายชั่วกาลนาน
และในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงสารคดีสั้นเพื่อส่งเสริมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับ
เสียงที่เราได้ยินบ่งบอกถึงความกรอบอร่อยของข้าวแต่นน้ำแตงโม ขนมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดลำปาง กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านทุ่งม่านเหนือจังหวัดลำปางทำข้าวแต่นด้วยวิธีการที่ง่ายไม่ยุ่งยาก
ข้าวแตนนี่เป็นข้าวหนมโบราณโบราณเพราะว่า คนเฒ่าแต่ก่อนเนี่ยเอามาคลุกน้ำอ้อยเนาะ พอเขาก็มาเปลี่ยนสูตรปรับปรุงให้เป็นน้ำแตงโมก็ ขายดีเป็นที่ติดตลาด ขั้นแรกเราก็เอาข้าวแช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วก็เอามานึ่ง นึ่งแล้วก็เตรียมน้ำแตงโมเกลือ น้ำอ้อยเอามาคลุกแล้วก็เอาลงพิมพ์ ลงพิมพ์แล้ว กดพิมพ์แล้วก็เอามาตากสองวันแห้งแล้วก็นำไปทอดแล้วโรยน้ำตาล แล้วบรรจุกล่องข้าวแตนน้ำแตงโมนี่รสชาติจะหอมและกรอบ และเป็นตีถูกใจของผู้บริโภค
ข้าวแต่นน้ำแตงโมจึงกลายเป็นของสำคัญที่นักท่องเที่ยวไม่ลืมซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับบ้าน